ใช้ชื่อว่าศูนย์แลบศิริราชก้าวไกลศูนย์นี้มีประโยชน์อย่างไรปกติเวลาเราไปพบแพทย์จังหวัดต่างๆบางทีจะส่งไปตรวจเนี่ย โรงพยาบาลแห่งนั้นอาจจะไม่มีอุปกรณ์นะครับผู้ป่วยก็ต้องเดินทางมาที่ศูนย์หรือว่าโรงพยาบาลที่อุปกรณ์ที่ทันสมัยพร้อมจะตรวจได้แต่ศูนย์แลบศิริราชก้าวไกลเนี่ยพัฒนาให้มีการส่งทางไปรษณีย์ได้นะครับก็เป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันไปติดตามรายงานของคุณวันวิสาอัครโชติธีรกุลครับ
การแพ็คหลอดบรรจุของเหลวและทำการห่อหุ้มด้วยพลาสติกกันกระแทกเพื่อนำฝากส่งไปรษณีย์ทุกครั้งจะต้องติดเครื่องหมายชีวภัยสากลบนกล่องไปรษณีย์เพื่อความปลอดภัยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่โรงพยาบาลศิริราชร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดในโครงการศูนย์แลบศิริราชก้าวไกลส่งตรวจได้ทางไปรษณีย์เพื่อจัดส่งเลือดน้ำเหลืองตัวอย่างชิ้นเนื้อและสารคัดหลั่งต่างๆของผู้ป่วยจากโรงพยาบาลทั่วประเทศมาทำการตรวจอย่างละเอียดที่ห้องปฏิบัติการศิริราช โดยสิ่งส่งตรวจทางการแพทย์จะต้องไม่มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาและอุณหภูมิในการรักษา และต้องได้รับความเห็นชอบจากแพทย์ผู้รักษาเท่านั้นประชาชนไม่สามารถส่งสิ่งตรวจมาด้วยตัวเองได้
เพื่อสร้างความมั่นใจนะคะในมาตรฐานของความรวดเร็ว แล้วก็ความแม่นยำนะคะ ศูนย์ห้องปฏิบัติการศิริราชจะต้อง หุ้มห่อนะคะสามชั้น แล้วก็บรรจุลงในกล่องของไปรษณีย์ไทย ที่หน้ากล่องเนี่ยจะมีเครื่องหมายพิเศษนะคะที่เป็นเครื่องหมายที่สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของทางด้านศูนย์ห้องปฏิบัติการนะคะ เมื่อเราเห็นเครื่องหมายนี้เราก็จะทราบว่าเป็นสิ่งส่งตรวจที่ต้องการการปฏิบัติการเป็นการเร่งด่วน
สำหรับประเภทของการฝากส่งมีทั้งไปรษณีย์ด่วนพิเศษในประเทศหรือ อี เอ็ม เอส ซึ่งจะถึงที่หมายในเวลา หนึ่งถึงสาม วันทำการคิดค่าบริการ ห้าสิบ บาทต่อกล่องน้ำหนักไม่เกิน ห้าร้อย กรัมและ อี เอ็ม เอส Super Speed ส่งด่วนถึงใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคิดค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่องเฉพาะในเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้ โดยการส่งสามารถติดตามสถานะของพัสดุที่ฝากส่งได้ตลอดเส้นทางผ่านระบบ Track and Trace ทางเว็บไซต์ Thailand Post หลังจากที่สิ่งส่งตรวจเข้าสู่กระบวนการของห้องแลบแพทย์จะเป็นผู้นำรายงานผลการตรวจไปส่งอีเมลโดยตรงถึงแพทย์เจ้าของไข้ผู้ส่งสิ่งส่งตรวจมาเพื่อความรวดเร็วและรักษาความลับของผู้ป่วย
ด้วยเครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากที่สุด พร้อมๆกับเรามีบุคลากรที่ถูกพัฒนาฝึกให้สามารถใช้กับเครื่องมือต่างๆเหล่านี้และสามารถแปลผลได้ด้วยความแม่นยำสูงมากเอาจุดเด่นสองจุดนี้ มาเชื่อมโยงกับการไปรษณีย์ไทยไม่ว่าจะเป็นแพทย์รักษาที่ใดก็แล้วแต่หากเขาตรวจร่างกายเสร็จแล้วคิดว่าต้องการจะยืนยันการวินิจฉัยหรือยังไม่แน่ใจในการวินิจฉัย ก็จะสามารถส่งสิ่งตรวจนั้นเข้ามาที่ศิริราชทันทีที่รู้ผลผมเชื่อว่าแพทย์เหล่านั้นก็จะวินิจฉัยโรคได้แม่นยำมากขึ้น
การเปิดตัวศูนย์แลบศิริราชก้าวไกลส่งตรวจได้ทางไปรษณีย์เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ป่วยจากทั่วประเทศสามารถเข้าถึงบริการตรวจของห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพสูงทันสมัยและมีความครอบคลุมหลากหลายในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาให้มีการส่งสิ่งส่งตรวจที่มีข้อจำกัดหลากหลายมากขึ้นถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของการรักษาผู้ป่วยแบบไม่จำกัดพื้นที่ กวีกล้าหาญถ่ายภาพวันวิสาอัครโชคธีรกุล BRIGHT News รายงาน
ครับถือว่าเป็นความร่วมมือกันนะครับในการทำงานไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์นะครับหรือว่าทางไปรษณีย์ก็ตามนะครับทั้งหมดนั้นเป็นเพื่อการอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาผู้ป่วยนะครับ